ครับมาถึง EP ใหม่นะฮะ เราจะใช้ไมค์จ่ออย่างนี้แล้วนะฮะ เพื่อเสียงที่ดังขึ้นนะฮะ ก็ EP ที่ 18 หรือว่าตอนที่ 18 คลิปนี้พูดถึงเรื่องทำไมเราถึงโง่นะฮะ โง่ก็คือแบบไม่รู้อะ เราถึงไม่รู้เรื่องกับเขานะฮะ เหตุผลมีอยู่ว่าเรา ไม่ศึกษาหรือเปล่า เราไม่ตามข่าวหรือเปล่า เราไม่พัฒนาตัวเองหรือเปล่า นี่ใช่ไหมฮะ ไม่อ่านหนังสือ ไม่เปิดข่าวดู ไม่ลองทำเรื่องใหม่ๆบ้าง อยู่กับเรื่องเดิมๆ เคยทำยังไงก็ทำแบบนั้นอยู่วันยังค่ำเราถึงได้โง่เหมือนผมทุกวันนี้นะครับ ผมคือคนโง่นะฮะ เพราะว่าผมทุกวันเนี่ย อยู่แต่กับเรื่องเดิมๆ ไม่เคยอ่านหนังสือความรู้ปรัชญา ไม่เรียนหนังสือ ไม่ดูข่าว ไม่วิเคราะห์ เราถึงได้โง่นะฮะ โง่คือแบบ รู้น้อยอ่ะคนโง่คือคนรู้น้อย ก็คือผมก็เป็นหนึ่งในคนโง่นะ ก็อยากจะมาฝากว่าทำยังไงถึงจะไม่โง่ ถึงตัวเองจะโง่แต่รู้นะว่าวิธีพัฒนาไม่ให้โง่ทำยังไง ก็คือต้องเป็นคนที่ศึกษา ทุกเรื่องทุกอย่างที่เข้ามา เช่นการช่างงานช่างอะไรต่างๆอะไรเงี้ย งาน นู้นงานนี้งานนั้นงานแบบ งานภาษารู้ไหมงาน อาหารทำได้ไหม ก็คือต้องเป็นคนที่มีกิจกรรมทำเยอะๆนะฮะ เวลาว่าง ก็ศึกษาอย่างเดียวเลยถึงจะไม่โง่ ถ้าทำแต่เรื่องเดิมๆวนลูปซ้ำๆเรื่อยๆเราก็จะรู้แต่เรื่องเดียวนะฮะ เราจะรู้แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียว อย่างสมมตินักกีตาร์เล่นแต่กีตาร์ทั้งวัน เรื่องอื่นไม่รู้เลยมันก็ไม่ได้นะฮะ ไปข้างนอกไปคุยอะไรกับเขาไม่รู้เรื่องแบบ บางคนมัดเชือกยังไม่เป็นเลยมัดหนังยางยังไม่เป็นเลยเนี่ยอย่างผมอะ ยกตัวอย่างผมมัดหนังยางยังไม่เป็นเลยเพราะว่าไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนรู้เลย ไม่เคยพัฒนาตัวเองนะฮะ ก็ ทำให้เราโง่นะฮะทำให้เราแบบ ไม่พัฒนาตัวเองนะฮะ สรุปแล้วคนที่จะไม่โง่ก็คือคนที่พัฒนาตัวเองหรือว่าศึกษา ไปเรื่อยๆนะฮะ มีเวลาศึกษาแบ่งเวลามาศึกษา เรื่องนกอะไรเงี้ย นกตัวนี้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยเราก็จะรู้มากกว่าใครนะฮะ นกตัวนี้พูดได้นะอะไรเงี้ยเราก็จะรู้มากกว่าใคร แล้วก็มันดียังไงคนที่ไม่โง่มันดียังไง คนที่ไม่โง่เนี่ยมันสามารถ จับหมาก อะไรก็ตามเนี่ยเล่นสมมุติเล่นหมากรุกเล่นหมาก เป็นนักธุรกิจอ่ะมันจะจับหมากตัวไหนมันก็ ไปรอดนะฮะมันก็แบบ มีทางไปของมัน แบบลงทุนยังไงก็ชนะนะเพราะว่าความรู้มันแน่นหนา กูจะมาเป็นนายมึงนะฮะอะไรประมาณนี้ มันรู้เรื่องยางพาราแต่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย รู้เรื่องสัตว์ จะขายสัตว์อะไรขายไก่ขายไข่อะไรยังไง มันรู้หมด แต่เราไม่รู้เราก็ทำไม่ได้นะฮะรู้เรื่องเกษตรเราไม่รู้ เราก็ทำเกษตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่รู้ภาษาแต่เราไม่รู้เราก็ โง่นะเราก็โง่กว่า ซึ่งผมที่พูดอยู่ทั้งวันก็คือคนโง่นะฮะเพราะว่าไม่ยอมศึกษานะฮะ เนี่ยครับ หรือว่าเล่นแต่ดนตรีก็จะโง่นะฮะเพราะว่า ไม่ศึกษาเรื่องอื่นเลย หรือว่า คนที่ท่องแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็จะโง่ได้นะฮะเพราะว่าเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ถ้าให้เขามาทำงานช่างอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้นะฮะ แต่สรุปแล้วเนี่ย คนเราจะรู้อะไรทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ทุกคนมีความสามารถพิเศษเป็นของตัวเองได้อย่างน้อยผมเชื่อนะว่า ไม่อย่างหนึ่งก็สองอย่างแค่นั้นแหละ สามอย่าง ไม่เกินนั้นหรอกความเด่นนะหมายถึงแบบเด่นๆเลยที่เด่นๆเลย ไม่เกิน3อย่างแน่นอน จะมากกว่านั้นไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากโง่ก็ต้องพัฒนาตัวเองนะก็ต้องแบบดูคนอื่นบ้างก็ต้องแบบ ศึกษาจากเพื่อนบ้าง คิดอะไรแบบใหม่ๆบ้าง ลองคิดเองใหม่ทำเองบ้าง เช่นสตีฟ จ็อบส์ครับสตีฟ จ็อบส์ก็ คิดเรื่องใหม่ๆทำเองหมด ศึกษาแบบ เรื่องคอมพิวเตอร์จนตัวเองแบบ รวยขึ้นมาได้ ทำแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาศึกษามาเยอะฮะเขามีวิธีการทำวิธีการไป มากกว่าใครนะฮะเขามีแบบมีมากกว่าใคร ผมพูดเหมือนรู้ดีอะแต่ก็ทำไม่ได้หรอก รู้แหละแต่ขี้เกียจทำ ชอบนั่งพูดมากกว่า นั่งคุยเนี่ยชอบสนุก <laughs> คือมันง่ายดีไงง่ายดี โอเคก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ ทำไมเราถึงโง่นะฮะ ในความคิดของผมนะ สรุปแล้วก็คือคนที่ไม่พัฒนาตัวเองคือเราจะโง่นะฮะ เราจะโง่ในเรื่องนั้นนะฮะสมมุติเรื่องคุยเรื่องตกปลา เราคุยไม่ได้เราก็จะโง่ในเรื่องนั้น คุยเรื่องภาษา เราพูดไม่ได้เราก็จะโง่ในเรื่องนั้น คุยเรื่อง คณิตศาสตร์ถ้าเราไม่ฝึกฝนมาเราไม่ ฝึกซ้อมตัวเองมานะ เราไปคุยกับเขาไม่ได้เราก็จะโง่นะฮะ เนี่ยแหละคือความโง่เรียกว่าความโง่ จริงๆแล้วความโง่เนี่ย ทุกคนมีนะฮะทุกคนมีความโง่นะฮะไม่ใช่ทุกคนฉลาด ทุกคนจะมีความโง่อยู่ในตัวนะฮะ แต่ว่าความโง่คือเรื่องอะไร ความฉลาดคือเรื่องอะไร บางคนฉลาดเรื่องดนตรี บางคนฉลาดเรื่องภาษา บางคนโง่เรื่องคณิต มันไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินคนนะฮะว่าใครโง่ใครฉลาด ทุกคนอาจจะมีความฉลาดต่างกันและความโง่ต่างกัน เพราะฉะนั้นตัดสินใครไม่ได้ฮะ แม่ค้าจ่ายตลาดอาจจะฉลาดกว่าเราเรื่องการคำนวณก็ได้นะฮะ เรื่องการคิดเลขคิดเงิน เขาอาจจะฉลาดกว่าเรา เขาอาจจะคิดเร็วกว่าเรา แต่เขาวาดรูปไม่สวยอะไรเงี้ย ไอ้วาดรูปนี่ใช้กับความฉลาดความโง่ไม่ได้ ใช่ปะ หรือใช้วะ มันก็ต้องใช้อะว่ารู้ว่าจะแสงเงายังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้สมองหมดทุกเรื่อง จะลงสียังไงอะไรเงี้ย ต้องใช้สมองลง นะฮะ อะไรเงี้ย ก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็ โง่ฉลาด ตัดสินกันไม่ได้นะฮะ คนโง่กับคนฉลาด มีทั่วโลกนะฮะ แบบทุกคนมีความโง่กับความฉลาดอะ ทุกคน คลิปเนี้ยจะพูดไว้อย่างนี้แล้วกัน ทุกคนมีทั้งโง่ทั้งฉลาด ในแต่ละเรื่อง ไม่เท่ากัน โอเค